สวัสดีครับ ผมเชิญจาก Cat and Cher Design ครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่เท่าไหร่แล้วนะวิดีโอที่สิบมะเออวิดีโอน่าจะวิดีโอที่สิบแล้วเนอะในคอร์ส illustrator วิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนคีย์ลัดครับ คีย์ลัดที่ผมใช้ประจำในโปรแกรม illustrator นั่นเองอ่าซึ่งซึ่งซึ่งมันต้องกดบ่อยมากๆเลยนะก็ควรจำกันเอาไว้นะ เพราะถ้าไปไล่กดทีละปุ่มเนี่ยแบบนั่งคลิกทีละทีละอันเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะบางอันว่ามันต้องคลิกตรงไหนอ่ะผมก็จำไม่ได้นะผมเพราะผมใช้คีย์ลัดจนชินไปหมดแล้วผมก็จะมาบอกในวิดีโอนี้แหละว่าผมใช้คีย์ลัดอะไรบ้างซึ่งวิดีโอนี้ก็น่าจะไม่นานนะมีคีย์ลัดที่จำๆทั้งหมดประมาณสิบกว่าคีย์ลัดเองมั้งที่ที่ผมใช้ประจำอ่ะนะก็ก็ก็มาดูเลยดีกว่าเปิดโปรแกรม illustrator ขึ้นมาครับเรามาดูคีย์ลัดตัวแรกเนอะ คีย์ลัดตัวแรกเนี่ยผมใช้คือตัว V ครับถ้าใครแบบอยากจำคีย์ลัดตัวอื่นนอกจากที่ผมบอกเนี่ยอย่างเช่นจะจำคีย์ลัดตัวใน Object อย่างเงี้ยเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเราลองไปไล่ดูเนี่ยมันจะมีคีย์ลัดบอกไว้ตรงนี้เห็นว่ามี Ctrl J A L T Ctrl J มีอะไรต่างๆมีคีย์ลัดเยอะไปหมดแล้วถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ไว้ตรงไอคอนก็มีแบบมีตัว M เห็นป่ะเป็นตัว M เป็นการสร้างวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม Select Tool ก็ตัว V อ่ะที่ผมจะบอกตรงนี้คือตัว V ครับ Select Tool ที่ต้องใช้บ่อยมากก็ ตัว V เนี่ยมันเอาไว้ใช้อย่างนี้ครับ อ่ามันเอาไว้ขยับนั่นเองตัว V ต้องจำไว้เลยนะอีกอันหนึ่งที่ผมบอกย้ำๆมาตลอดก็คือตัว A ตัว A ก็เอาไว้ขยับจุดนะครับเอาไว้ขยับจุดแบบจิ้มสองจุดก็ได้นะคลิกกดคลิกแล้วก็เลือกสองจุดแล้วก็ดึงก็ได้อ่าตัว A ตัว V กับตัว A แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว T ตัว T ก็คือเอาไว้พิมพ์ตัวอักษรนั่นเองซึ่งมันต้องใช้ประจำเลยแหละ ตัว T แล้วก็คีย์ลัดอีกอันหนึ่งสมมุติเราอยู่ในตัวอักษรนะครับแล้วเราต้องการคุมตัวอักษรทั้งหมดเลยอย่างรวดเร็วถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเราต้องลากตัวอักษรคุมมันถูกไหมอ่าแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยในการใช้ของมันก็คือกดตัว A เลยครับสมมุติเราอยู่ในหน้าตัวอักษรนี้ครับแล้วกดตัว A Ctrl A ไม่ใช่กดตัว A กด Ctrl A ปั๊บมันก็จะคุมทั้งหมดเลยอ่ามันก็จะลากคุมทั้งหมดเอง ในการใช้ลัดก็ตัว T พิมพ์ตัวอักษร Ctrl A คือคุมทั้งหมดอ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งตัวตัว M นั่นเองตัว M ตัว M ก็ถ้าเรากด Shift M มาเรื่อยๆอ่าถ้าเรากด M แล้วก็ L ใช่ครับที่เราต้องจำไม่ใช่ไม่ใช่กด Shift ครับกดตัว M ตัว M สร้างสี่เหลี่ยมตัว L เนี่ยสร้างวงกลม อ่าตัว L เนี่ยสร้างวงกลม อ่าก็ประมาณนี้ตัว M ตัว L ต่อแล้วก็ต่อมาก็คือมีอะไรอีกนะตัว P ตัว P นั่นเองขาดไม่ได้เลยก็คือปากกานะครับตัว P ตัว P ก็คือปากกา นั่นเอง อ่ะกี่ตัวแล้วเนี่ยแล้วมีอะไรอีก มีตัว I โอเคตัว I ตัว I ก็คือตัวดูดสีนั่นเองนะตัว I ที่เราต้องจำตัว I ดูดสีแล้วก็ตัว K ตัว K ก็คือตัวเทสีนั่นเอง อ่า ตัว K ก็คือตัวเทสี แล้วคีย์ลัดอีกอันหนึ่งก็คือ Ctrl J นั่นเอง Ctrl J ผมบอกไปคลิปวิดีโอที่แล้วมั้ง ถ้าเราเลือกสองจุดเนี่ย แล้วก็ Ctrl J เนี่ย เส้นมันก็จะเชื่อมกันเห็นไหมผมกด Ctrl J ปุ๊บเส้นเชื่อมกันทันทีเลย เส้นสองเส้นนี้จะเชื่อมกัน ผมกด Ctrl J ตัวนี้ เส้นสองเส้นก็จะเชื่อมกันทันที อ่า ก็ประมาณนี้นะ ก็เอาไว้เชื่อมเส้น อ่ะ ผมกดอันนี้ อันนี้ปุ๊บ Ctrl J มาเชื่อมเส้นสองเส้นก็จะเชื่อมกัน อ่า ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมทำให้เห็นนะครับ ทำเป็นเส้นดีกว่า โอเค เส้นสองจุดนะ จุดนี้ จุดนี้ ปั๊บ ลากคุม Ctrl A ลากคุมหน่อยจุดนี้ Ctrl A Ctrl J ไม่ใช่ Ctrl A Ctrl J ปั๊บ ปึ๊บ มันก็มีเส้นโผล่ขึ้นมาสองเส้นเลยเห็นปะ Ctrl J ก็เอาไว้เชื่อมเส้นนั่นเอง อ่า แล้วมีอะไรอีกอะ มี Ctrl J อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่ต้องใช้บ่อยๆ สมมุติเราสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ อ่ะ ปรับเส้นขยายเส้นมาสักสามสิบ เราสร้างวงกลมขึ้นมาแล้วเราจะ copy มัน เราจะ copy มันก็คือการกด Alt ครับ Alt ก็คือ Alternate นั่นเอง และคลิกดึงออกมา มันก็จะเป็นการ copy แล้วเอามาวางถูกไหมครับ copy ออกมา พอเราปล่อย Alt ปุ๊บ ปล่อย ปล่อยเมาส์ปุ๊บ ก็จะ copy มันออกมา และอีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ สมมุติเรากด Alt copy มาแล้วเนี่ยเห็นปะมันจะแบบเป็นอิสระเลย ให้เรากด Shift อีกครั้งครับ กด Shift ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ สี่สิบห้า องศา แนวนอน นั่งบน ข้างซ้าย ข้างขวา มันจะล็อกไว้เลยครับ ล็อก ล็อกไว้ไม่ให้มันแบบ อ่า เปลี่ยนองศาไปมุมอื่น อ่ะ สมมุติถ้าเราปล่อย Shift ปุ๊บเห็นป่ะมันอิสระเลย ถ้าเรากด Shift ปั๊บ ก็ล็อกทันทีเลย อ่า มันจะเท่ากันไปเป๊ะเลยเห็นป่ะ เท่ากันไปเป๊ะ ขนาดเท่ากัน อ่า อยู่ในแนวระนาบเดียวกันนั่นเอง นั่นคือการกด Alt แล้วก็ Shift คือการ Copy แล้วดึงออกมานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งมีอะไรนะ การกด Ctrl C คือการ Copy และกด Ctrl V ก็คือการวางลงลงไป อ่า Ctrl C Ctrl V นี้คือแล้ว Copy แล้วก็เพจ เพจมันลงไป Ctrl C Ctrl V แล้วก็มีตัวไหนอีกนะ อ่า Ctrl G จุด G นั่นเอง ตัว G ตัว G ตัว G ก็คือ gradient นั่นเอง สมมุติถ้าเราไล่สี gradient แล้วกดตัว G ไปเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ อ่า เห็นปะผมก็ไม่ต้องไปนั่งกดตัวนี้เลยนะ ตัว G ก็คือ gradient อ่า ใช้อย่างนี้นี่เอง Copy ไปแล้ว คราวนี้เรามาอีกอันนึงครับ สมมุติผม Alt Copy ออกมาแล้ว ออกมาหนึ่งครับ แล้วผมต้องการสร้างให้มันมีแบบหลายๆอันต่อๆมาเลยเนี่ย เราก็กด Ctrl D ครับ ปึ๊บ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  มันก็จะก๊อปมาเต็มเลยเห็นปะ Ctrl D มันก็จะมีอีก Ctrl D มันก็จะมีอีก การกด Ctrl D คือ Copy แล้ววางไว้ต่อๆไปนึงต่อเนื่องมาเลยครับ กด Ctrl D อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัว R ตัว R ก็คือ rotation นั่นเอง ตัว R สมมติผมสร้างสร้างสร้างอ่าสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วผมไปที่ตัว R เนี่ย ตัว R ก็คือหมุนนั่นเอง มันหมุน เอาไว้หมุนนั่นเอง หมุน แต่ตัว R เนี่ยมันมีทักษะพิเศษอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรากด Alt และคลิกลงไปเนี่ย ปั๊บ แล้วก็กด preview ดูเนี่ย มันจะเป็นการหมุนแบบ copy ครับ อ่า สมมติผมผมผมตั้งไว้ประมาณสัก สามสิบ แล้วกัน แล้วผมก็ preview มันดูปุ๊บ โอเค มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมกด copy นะครับ กด copy ปึ๊บ แล้วผมก็กดกด Ctrl D ปึ๊บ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  มันก็จะ copy ขึ้นมาเต็มเลยไหมครับ copy copy ทับทับไว้ อ่า แล้วอันนี้คือผมจิ้มไว้ตรงกลางนะ แต่ถ้าอย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ <coughs> ผมสร้างตัว M สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา และคราวนี้ผมก็ไปที่ตัว R แล้วกด Alt ตรงนี้ แล้วกดคลิกลงไป อยู่ในเครื่องมือหมุนนะครับ แล้วคลิกลงไปปึ๊บ คือจุดศูนย์กลางเนี่ยมันจะวนรอบไปตรงที่เราคลิก สมมติผมกด copy นะครับ ปั๊บ เห็นปะมันก็จะวนรอบตามที่เราคลิกเป็นอย่างนี้เลย อ่า ที่ผมใช้บ่อยๆนะ ที่ผมต้องจำแล้วก็ใช้บ่อยๆ คือทั้งหมดแล้วแหละ หมดละ ที่ต้องมีในนี้ อ่า มีอะไรอีกนะ อ่า น่าจะไม่มีแล้ว ที่ต้องใช้บ่อยๆ ก็มีไม่กี่ตัวเนอะ ก็ว่า ก็จำไม่ค่อยได้ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนอะที่ที่ที่ต้องจำที่ต้องใช้ประจำ โอเค ตัว V ตัว A ตัว P อะไรพวกเนี้ย ก็จำจำกันไว้ มันทำให้เราใช้งานได้เร็วและง่ายมากขึ้นนั่นเอง อ่ะ ก็ลองจิ้มทีละช้าๆอย่างนั้นนะค่อยๆกด เออ กดทีละปุ่มทีละปุ่มอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะจำได้ โอเค เจอกันวิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะได้ความรู้กัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย